วันนี้พามาดู รถตีดิน โอ้ย ตัวเดิน10ครับ ตัวเดิน10โอ้ย โรลเลอร์1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โรลเลอร์10ตัว โซดีเนี่ยครับ ปั๊มแปดเบอร์22เบอร์21โอ้ สวยสวย เป็นเครื่อง HO7D Turbo เป็นอู่ขอสอนะครับ นะ เป็นอู่ขอสอคันนี้ ช่วงล่างเต็มครับ สวย โอ้เต็มเหมือนกันครับคันนี้ เคเลข้างบน2ตัวโรลเลอร์ ข้างล่าง10ตัวครับ เป็นเครื่อง 7D Turbo ปั๊มลม ทรงเดิมครับ สวยๆ สวยๆครับ มาพามาดู โอ้ย พื้นเลด สวยๆครับ เกียร์ใหญ่ ตัวหนึ่ง แล้วเบื้องต้นพามาดูตัวนี้ก่อนครับ เป็น ใช้เป็น741เอาเป็นกระบอกคู่ยกกับ ช่วงล่างเต็ม คันนี้ สวยครับ เปิดในราคา 350,000 บาท ถ้วนครับ ท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ ช่วงล่างสวย ช่วงสวยครับดู เครื่อง สวยครับ ใหญ่ๆ เบื้องต้นครับ สวยๆครับสวยๆ เดี๋ยวพามาลองครับสักพักเดี๋ยวเรากินข้าวก่อน สวัสดีครับสวัสดีพวกเราในดังนะครับ <coughs> วันนี้พามาดูรถเกี่ยวนะครับเป็นท่าเสา ปากคอเลสนะครับ ช่วงล่าง เป็น 2HL ปั๊มอินตัน 23 เครื่อง JO8C Turbo นะครับ ตัวนี้เป็นโรลเลอร์ 11 ตัวนะครับ โซดี เดี๋ยวพามาดูครับ 12 HL นะครับ ปั๊มอินตัน เบอร์ 23 ครับ พามาดูครับ 2HL 690สวยครับ นี่เป็นเครื่อง JO นะครับ 8C ข้างล่างเต็มครับ เป็นท่าเสานะครับคันนี้ รถพร้อมใช้งานครับ สวยๆใครต้องการนะครับสอบถามได้ นะครับ คันนี้เลขคันหนึ่งครับเป็นรถตีดินนะครับของขส ตัวช่วงล่าง เป็นตัวเดิน10ครับ โรลเลอร์10ตัว แขนคู่ครับ ท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง HO7C นะครับเทอร์โบตัวเครื่องเป็นตัวเทอร์โบครับ ดูช่วงล่าง สวยๆครับ เป็นตัวเทอร์โบครับ สวยๆท่านใดสนใจครับสอบถามได้นะครับ ช่วงล่างเต็ม 38ครับเกียร์ใหญ่ ข้างหน้าครับ หน้าเบื้องต้น สวยครับ สองคันนี้ครับเหมาได้นะครับ ยกคู่ได้ ท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ แพ็คคู่ได้ รถเกี่ยว ท่าเสากับรถตีดินขสครับ ตัวเดิน10ปั๊ม21ใหญ่ๆเครื่อง HO74 Turbo ส่วนท่าเสารถเกี่ยว เป็น 12HL ปั๊ม23 เครื่อง JO นะครับ ยกคู่ได้แยกได้นะครับ ท่านใดสนใจสอบถาม ได้โดยตรงนะครับ ทั้งสองคันนะครับ ที่เบอร์โทร 0934576544 0934576544 นายดังนะครับ หรือจะเข้าดูรถลองรถได้นะครับ สอบถามได้ เบื้องต้นเดี๋ยวจะขึ้น เบอร์ ไว้ให้นะครับ ทั้ง รถเกี่ยวและรถตีดินนะครับ จะเอาคันไหนหรือจะแยกหรือจะยกคู่นะครับ สอบถามได้ เหมือนเดิมครับ โอเคขอบคุณครับ